สวัสดีด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนับในเกม Star Citizen นะครับ โอเค ครั้งนี้ก็มียานลำใหม่มา ป้ายยาอีกแล้วนะ ยานอยู่ข้างหน้านะครับ คือยานที่ชื่อว่า F7C นะครับ แต่ใช่ นะครับ หน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ แต่เนี้ยไม่ใช่ F7C ตัวธรรมดานะครับ มันเป็น Mark II นะครับ มีเลข 2 ขึ้นมา แม้ว่าจะยังใช้รหัสเดียวกันก็ตามนะครับ โอเค ก่อนที่จะมาดูว่ายานเป็นยังไงนะผมจะว่าไอ้ลำที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ มันคือ F7 ที่ทำการ rework นะครับ หมายความว่าไง คือต้องเท้าความย้อนกลับไปประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนู่นนะครับ คือ ยานที่เป็น F7 นะครับ คือ Hornet ทั้งหลายอ่ะ มันมีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ซึ่งทั้ง 5 ตัวเนี่ย ดีไซน์เรื่องแรกนะครับ มันจะเป็นหมูตู้ที่เราเห็นกัน แค่ในปัจจุบันหรือว่าคลิปสกอร์42แรกๆนะครับ เป็นหน้าตาหมูๆแบบนั้น ซึ่งใช่ครับ มันเป็นโมเดลเก่าครับ เก่ามากๆนะครับ ซึ่งก็จะมีปัญหากับเกมใช่ไหมเพราะเกมพัฒนาไปเรื่อยใช้ engine ใหม่อะไรต่างๆใหม่เรื่อยๆนะครับ เขาก็ทำการ rework นะครับ redesign ใหม่ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ แต่ที่ยังพูดสายาวันนี้เพราะว่า
Target destroyed.
ไอ้
Shields.
redesign ตัวนี้เนี่ย ตอนแรกเขาจะบอกว่าเป็น free upgrade นะครับ ก็คือเป็นเปลี่ยนโมเดลใหม่แหละ ทุกคนที่มี F7 อะไม่ว่าตัวไหนก็ตามจะได้หน้าตาอย่างนี้หมดเลยครับ ซึ่งเขาทำการดีไซน์มาทั้งหมด 5 รุ่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ทั้ง ตัว C นะครับที่เป็น Standard ตัว G ที่เป็น Ghost ตัว T ที่เป็น Tracker ตัว S ที่เป็น Super Hornet ก็มีนะครับ แล้วก็ตัว A ที่เป็นMilitary ของ UAE นะครับ redesign หมดแล้ว แต่ เมื่อเวลาผ่านไปเปลี่ยนใจนะ เขาเอาโมเดลตัวนี้ ไปให้กับ
Target destroyed.
F7A ก่อนที่เป็น Military นะครับ ซึ่งผมน่าจะเคยถ่ายตั้งแต่ตอนอีเวนต์แรกๆแล้วว่าเนี่ย F7 ที่มัน remodel นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันคงได้อย่างนี้หมดทุกคนแหละ แต่ไม่นะครับ มันเขาให้สำหรับ UAE โดยเฉพาะเท่านั้นนะครับ แล้วก็แต่อีกเหมือนเดิมนะครับ จนกระทั่งวันที่ผมถ่ายวันนี้นะครับ เขาเปลี่ยนใจนะครับ เขาก็เลยทำการ แยกมาไปอีกลำหนึ่งแล้วก็ขายแม่งเลยนะครับ <laughs> โอเค แค่นั้นแหละนะ ก็เท่ากับว่าคุณอยากได้ F7 ที่เป็นโมเดลใหม่ก็คือต้องซื้อนะครับ เป็นHornet Mark II นะครับ ซึ่งตอนนี้จะมีแค่ตัว C ตัวเดียวนะครับ เราไม่รู้รายละเอียดนะคนแน่นอนว่าเขาจะ ทำให้ทำตัว G ตัว T อะไรต่างๆมาด้วยไหมนะครับหรือตัว S ด้วยไหมเรายังไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้บอกอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่า F7 ที่เป็น remodel ใหม่นะครับโมเดลใหม่นะผมเรียกโมเดลใหม่ไปเลยโมเดลใหม่ตัวนี้เนี่ยตอนนี้ในเกมเนี่ยจะมี2ลำนะณวันที่ผมถ่ายคือตัว C ตัว Standard ที่ผมถ่ายในคลิปนี้และ ตัว A นะครับซึ่งเป็นของ Military UEE ซึ่งมีมานานแล้วนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยตัว A นะครับเราจะไม่สามารถเป็นเจ้าของได้เพราะเป็นของ Military แต่นะครับอีกแล้วนะครับเขาเปลี่ยนใจนะครับ เราสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับณตอนนี้นะ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ Xenothreat ในช่วงที่ผมถ่ายนะครับ เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย คุณก็จะได้สิทธิ์ในการอัปเกรดนะครับจาก Hornet C Mark II นะครับหรือ Hornet อะไรสักตัวนึงแหละนะครับเขาไม่ได้เขียนให้มัน แน่นอนเขียนมันกำกวมนะครับได้สิทธิ์เอาไปทำการ อัปเกรดนะครับเป็น Hornet A นะครับ Mark II ซึ่งสเปคจะมีความแตกต่างจากตัว C นะครับยังไงบ้างนะเดี๋ยวค่อยบอก เอาล่ะมาดูตัวยานกัน นี่อยู่ข้างหน้านี้นี่คือF7C Mark II นะ Hornet นะ เป็นดีไซน์ใหม่แล้วดู เพียวไม่หมูตู้นะแต่ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ โอเคสเปคมีความแตกต่างมากขึ้นนะครับโดยที่อย่างแรกเลยคือปืนนะครับปืนที่ปีกนี้ อันนี้คือปืน default มันนะครับแต่ปืนที่เขาให้มาเนี่ยเป็นปืนไซส์4นะครับ Rhino หมายความว่า Hornet Mark II นะครับทุกตัวเลยนะครับปืนที่ปีกจะติดปืนไซส์4มาเลยนะครับ คุณสามารถใส่ gimbal ไซส์3นะครับใส่ gimbal ไซส์4แล้วติดปืนไซส์3ได้เหมือนเดิมนะครับ งั้น Hornet ก็ติดไซส์4มาเลยโคตรโหด โอเค missile rack นะครับเดี๋ยวบอกให้ดูนี่ตัวเครื่องนะเครื่องยนต์ยังเหมือนเดิมนะครับ ตู้ๆหน่อยนะอ้วนๆ RCS Thruster ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก้มลงมา เป็นกลมๆอันนี้นะครับซึ่งยังมีอยู่4จุดนะครับมันก็ยังขยับแบบเดิมคือมันขยับปุ๊บไปมานะครับดังนั้น balance ยานอ่ะมันจะอยู่ที่ตัวกลางยานทั้งหมดนะครับถ้า ปีกหายนะสมมติปีกหายมันยังควบคุมได้นะเพราะว่า thruster ควบคุมอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ landing gear อย่างที่คุณเห็นนะมันย้ายไปอยู่ที่ลำตัวแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นของ Mark 1เนี่ย landing gear อยู่ที่ปีกซึ่งมัน ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เวลามันพับปีกแบบนี้นะปีกมันควรจะเป็นอะไรที่มันอิสระนะครับ โอเคไง อันนี้คือ default ของตัวเครื่องเลยนะผมไม่ได้ทำการแต่งแต่ว่าถ้าเป็นตัว F7 ที่ผมเอาไปเล่นใน Arena นะครับที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ย จะเป็นที่ผมแต่งแล้วนะครับคือติดปืนเพิ่มได้นะครับ การแต่งของยาน F7 Mark II ยังคงเหมือน Mark 1 ทุกอย่างทุกประการนะครับแต่งได้หมดเลย นะ โอเค ถ้า ปืนไซส์4ใช่ไหมคุณอยากติดปืนเพิ่มขึ้นใช่ไหมในตัวนี้ คุณสามารถติดปืนไซส์3นะครับเป็น fix นะครับนี่เมาส์อยู่ตรงนี้ ติดได้นะเป็นปืนไซส์3ถ้าติด gimbal ก็เป็นปืนไซส์2นะครับจะเล็กลงมานะครับก็จะสามารถหันยิงได้ แน่นอนครับว่านอกจากปืนที่คุณติดเป็นปืนไซส์3ได้แล้วคุณยังสามารถเอาตัว Nose Gimbal นะของตัว Super Hornet ที่เป็นตัวขาวๆใหญ่ๆหน่อยนะครับเอามาติดได้เหมือนกันนะครับ ก็จะกลายเป็นการติดปืนคู่นะครับเท่ากับว่าติดเป็นปืน4กระบอกแหละ จุดเด่นของ Hornet ก็คือตรงกลางยานใช่ไหมครับที่มันสามารถเปลี่ยนโมดูลได้ ลำนี้นะครับ Mark II ยังคงเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับโดยเป็นการแก้โมเดลแล้วว่า โมดูลที่เปลี่ยนจะอยู่แค่ข้างบนนะครับจะไม่อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าของเดิมอ่ะคือถ้าเอาออกเนี่ยมันตรงกลางมันจะเว้าไปเลยนะมันจะดู แปลกๆหน่อยนะแต่ถ้าอันเนี้ยไม่ละนะครับ อันนี้คือ default storage มันนะครับ สามารถเก็บของได้2 SCU มัน interact ได้นะผมหาปุ่มไม่เจอ มีปุ่มอยู่แหละมันเปิดได้นะครับแต่ถ้าให้ชัวร์ว่าเปิดจากห้องนักบินนะเปิดได้แน่นอน นี่เปล่าวะ นี่ เปิดฝาได้นะครับ ตรงนี้มีแรงดึงดูดนะครับก็สามารถเข้าไปนอนได้นะครับ โอ้โดยขังใช่ครับคุณสามารถขนเพื่อนไปด้วยกันได้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับมีปุ่มให้กดเปิดได้ นี่ โอเคอันนี้เป็น storage เก็บของเนาะซึ่งก็ใหญ่แหละแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะ เราก็จบปัญหาแล้วว่าเวลามันขนของมันขนยังไงนะ <laughs> ขนอย่างนี้แหละนะครับ โอเคมาใหม่นะครับอันนี้มาอยู่ที่ Arena นะครับเป็น F7 ที่ผมแต่งแล้วครับแต่งโดยใช้ของอันนี้นะครับ โอเคอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเราติดโมดูลของ Super Hornet นะครับ ของเดิมเข้าไปมันจะยื่นๆอย่างนี้แหละนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยจะเป็นแบบที่ แบนแบบนี้ของที่มันตรงกับของมันนะ อันนี้ปืนใต้คางมันก็ ติดให้ดูนะเป็นอย่างนี้นี่ โอเคก็เท่ากับว่า เราติดปืนได้5กระบอกนะครับเดิมๆถ้าเปลี่ยนจมูกก็เปลี่ยนเป็น6กระบอกได้นะครับอ่ะเข้าห้องนักบินกัน คุณสามารถเปิด Open Storage นะครับเอาของเก็บเข้าไปในยานได้นะครับ เรียบร้อยห้องนักบินโดยรวมนะครับ มันจะเหมือน ของ Hornet ปกติเลยนะครับ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ สิ่งที่ต่างหลักๆก็คือจอ FD นะครับ คุณเห็นว่า FD ตอนนี้มัน ตรงเนี่ย จะเห็นแค่ 2 ตัวนะคือซ้ายขวาข้างล่างนะครับ ของเดิมอ่ะจะมี ตรงนี้กับตรงนี้อีก 2 ตัวนะ เป็น 4 แล้ว แล้วก็ข้างบน FD หลักอีก 2 ตัวนะครับ ก็เท่ากับเป็น 6 นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอะชอบ FFD เยอะมากกว่าเพราะว่าการที่มันแสดงผลอะอะไรหลายอย่างได้บนจออะ มันไวกว่าการที่มันมานั่งกดจิ้มแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี้นะครับ เสียเวลา อันนี้รอบยานให้ดู นี่ ติดป้อมบนแล้วมันดูสูงๆหน่อย <laughs> คือ ตัว gimbal mount อะนะครับ ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันไม่ได้จมไปในเครื่องนะครับ จริงๆมันต้องจมไปในเครื่องแล้วมันจะดูดีนะครับ แต่อย่างว่าแหละมันใช้โมเดลลำใหม่เนาะแต่มาใส่กันได้เฉยนะ โอเค แล้วก็ใน Mark II ลำนี้นะครับ ไม่มีการ Open Component นะครับ ไม่มีไปเลยสักอันสักชิ้นเลยนะครับ กดปุ๊บก็คือมีแค่ ประตูห้องนักบิน แล้วก็ถ้ามี storage ก็เปิด storage แค่นั้นเองนะครับ บินขึ้น ปึ๊บ นี่ โอเค เก็บเกียร์ อย่างที่บอกเกียร์อยู่ที่กลางเครื่องแล้วนะครับ มันก็จะไม่เกะกะอะไร นี่ แล้วก็ ไฟเนาะเรียกว่าไงดี thruster เห็นว่ามันสว่างมากนะ อันนี้ reverse thruster นะครับอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ main thruster ด้านหลังนี่สว่างจ้าเลย นี่การบิน Mark II นะครับ มันก็ยังคงเหมือนMark 1นะครับ คือมันเป็นยานที่ออกแบบมาสำหรับการเป็น medium fighter แบบ คนใช้เมาส์เล่นนะครับ ผมมองว่างั้นนะ คือการหันอะไรมาเนี่ย มันไม่ได้หันได้ด้วยความเร็วมาก แต่ว่ามีความเสถียรมากกว่านะครับ การควบคุม ทิศทางยานนะครับ เปลี่ยนได้ค่อนข้างโอเคนะครับ มัน balance นะครับ แอะชน กำลังเครื่องอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็จะแรงกว่าตัว Mark 1นะครับ มาดูอัตราเร่งนะครับ มันเร่งได้เท่าไหร่นะ ได้ 19.5G นะครับ เบรกก็ 7.2G ตัวประมาณ สำหรับในส่วนของสเปคของ Mark 2C นะครับทุกอย่าง component ทุกอย่างนะ จะเป็นไซส์1หมด ก็จะมี Shield Generator นะครับ 2 ตัว Cooler 2 ตัว Power Plant 2 ตัวนะครับ โอเคประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณทำการติดปืนทั้งหมด 6 กระบอกใช่ไหมครับ มันจะใช้พลังงานเยอะมาก ดังนั้นคุณจะเป็นจะต้องเปลี่ยน Power Plant นะครับ เป็น J300 นะครับ ที่มันให้กำลังสูงสุด 2 ตัวนะครับ มันถึงจะพอนะ ไม่งั้นเครื่องมันจะดับเลย โอเค อ่ะ แต่ถ้าเป็น F7A นะครับ Mark IIA นะครับ จะเปลี่ยน Power Pan นะครับ เป็นPower Pan ไซส์2 1 ตัวแทนนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยเป็นไซส์1 1 1 1 หมดนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างในตัว A นะครับ ตามสเปคโปรชัวที่เขาเขียนมาคือความเร็วนะครับ Mark 2C จะบินได้เร็วแล้วน่าจะคล่องตัวกว่าด้วยนะครับ แต่ในขณะที่ F7 2A นะครับ จะบินได้ช้ากว่านะ คืออยู่ที่ 189 นะครับ ของ C จะอยู่ที่ 210 นะครับ ความเลขจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ นั้นก็จะมีเรื่องของความคล่องตัวเนาะบินได้คล่องกว่าน่าจะเป็น C นะครับ ติดอาวุธได้เยอะกว่า ไม่ใช่เยอะกว่า เรียกว่าได้หนักกว่า พลังงานเยอะกว่า แล้วก็ทนกว่าก็จะเป็น A นะครับ ต่างกันประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ โอเค อ่ะ นี่ก็ทั้งหมดของ F7 Mark II นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมันขายอยู่ที่มา 175สำหรับ Store Credit นะ ผมก็ใช้ Store Credit มา ซึ่งสำหรับคนที่อยากได้ F7A ก็ต้องร่วมกิจกรรมนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะสำหรับผมแนะนำตอนนี้แนะนำว่าใครที่ไม่ทันตอนนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าซาเซนน่ะ ถ้าอยากได้เงินเดี๋ยวก็ <laughs> จัดใหม่มันจัดเป็นระยะอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าการที่จะได้สิทธิ์ในการอัปเกรด 7A มาเนี่ย มันต้องร่วมกิจกรรม แล้วก็มาใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับนั้นการจะใช้เพื่ออัปเกรดตัวนี้ต้องคิดให้ดีนะครับ ถ้าเกิดอัปเกรดไปแล้ว แล้วทำการย่อยมันนะครับ เราจะเสียมันไปเลยนะครับนั้นโดยรวมเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ประมาณนี้ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับไว้เจอคลิปนะครับ